มาลองเปิดคอนเทนต์กันหน่อยดีกว่า ดูว่าจะออกสองทางหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันหน่อยดีกว่า ตายแล้ว <laughs> โคตรสวยเลย ให้ตายเหอะ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับผม พาไปดูการเชื่อมต่อ Mi Smart Speaker ผ่านเจ้าตัว Mi TV Box กันดูว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เรามาที่
Okay.
Setting โอเค แล้วก็มาตรง Remote Accessory นะครับผม Add Device นี่ก็ลองมัน search แป๊บหนึ่ง แล้วก็ตัว Mi Smart Speaker เนี่ยเราต้องไปเปิดฟังก์ชัน bluetooth ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านขวาตรงนี้ เจอแล้วตกลงไหม อันนี้กำลัง pairing อยู่นะครับผม เรียบร้อยจะได้ยินเสียงตึ้งมาลองดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้คือเสียงมาแล้วนะ มาได้เพลงไม่มี no copyright แล้ว นี่อ้าวเร่งไม่ขึ้นได้แค่4กับ5 4กับ5นะครับผม ต้องมาเร่งที่มือถือนะ นี่เป็นไงเสียงออกแล้วแต่ว่าเร่งเสียงไม่ขึ้นนะผมได้แค่4กับ5 4กับ5เดี๋ยวเราลองมาเร่งกับเจ้าตัว speaker กันหน่อยดีกว่านะครับ ในนี้ได้อยู่ โอเค เท่านี้เราก็ได้ตัว soundbar อันใหม่แล้วนะครับผม ราคา 1,690 บาท ไม่จำเป็นต้องซื้อ soundbar เลยนะ เสียงดีมากๆอันนี้ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้ตัวลำโพงที่เสียงดีกว่าของทีวีที่มันแถมมานะ นี่แนะนำทำวิธีนี้ได้เลยครับ เวลาเราดูคอนเทนต์อะไรอย่างนี้My Video นี่ตัวนี้เลย เห็นไหมเสียงมันก็จะออกจากตัวนี้เลยนะครับผม แต่ว่า ไม่แน่ใจทำไม มันได้แค่4 5 4 5นะ เดี๋ยวลองเพิ่มอีก
ก็จะเป็น Xiaomi Smart Speaker นะครับผม
นี่สุดแล้ว
แควบ นี่มาแล้ว
ตอนนี้ได้ 11แล้ว
เรียบร้อยครับผมนี
ในทีวี
่
ลอง
TOK
ชุบชุบ
พิมพ์มาให้ข้างล่างตรงนี้เลย
ลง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 ขึ้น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 นะไม่ขึ้นอีกแล้ว คือมันจะอยู่แค่ตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนะ เวลามันลงอ่ะมันลงได้สุด แต่เวลามันขึ้นอ่ะมันจะขึ้นไม่ได้เลยนะผมเราต้องไปกดเพิ่มเอาที่ตัว Music Speaker นะ คือแนะนำว่าให้กดในเสียงที่เราต้องการเอาไว้เลยนะครับ ลดได้อย่างเดียวแต่ขึ้นไม่ได้ โอเคผมเผื่อฟลุก อันนี้เราก็ได้เปิดโหมดการจับคู่ของเจ้าตัว Google Home Mini มาแล้ว มาลองดูกันเลยดีกว่าว่าจะเชื่อมต่อได้หรือเปล่า อ้าวเจอแล้วนี่ไง กดเชื่อมต่อไป แล้วก็รอมัน pairing ก่อนนะครับ
Okay.
อันนี้เจอด้วย มาลองดูซิว่ามันจะเปิดพร้อมกันได้หรือเปล่า นี่จะเห็นว่าตัว Mi Smart Speaker ด้านซ้ายมือมันขึ้นว่า connected อยู่นะครับผม Xiaomi RC น่าจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ Google Home Mini อันตรงเนี้ยมันเป็นคีย์บอร์ดนะ ผมเคยเอาคีย์บอร์ดแบบ bluetooth มาเชื่อมต่ออยู่ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเผื่อใครอยากจะพิมพ์หรือว่าใครจะใช้แบบว่า advance หน่อยอะไรอย่างนี้ ก็สามารถต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์ได้นะครับผม มาลองเปิดคอนเทนต์กันหน่อยดีกว่า ดูว่าจะออกสองทางหรือเปล่า โอเค เพลงนี้ไม่น่ามีลิขสิทธิ์ มาลองฟังดูหน่อย โอเค อันนี้ออก อันนี้ไม่ออกนะครับผม ออกตัวเดียว นึกว่าจะออกพร้อมกัน2ตัวนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมีฟังก์ชันเสียงแบบสเตอริโอนะครับผม ก็คือสามารถทำเสียงซ้ายขวาได้นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงเหมือนกัน แหม แต่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันเชื่อมต่อได้อะมันออกเสียง2อันใช่ไหมแต่มันก็ไม่เป็นสเตอริโออยู่ดีนะครับผมสเตอริโอก็คือเสียงเพลงเนี่ยมันเล่นแค่อันเดียวนะ แต่ว่ามีเสียงซ้ายเสียงขวาหน้าหลังอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดมันเชื่อมต่ออย่างเงี้ยมันอาจจะออกพร้อมกันแต่ว่ามันต่างคนต่างเล่นนะครับผมคือแยกกันเล่น อันนี้คือมันเล่นแค่อันนี้อันเดียว ส่วนอันนี้ไม่ยอมเล่น <laughs> เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนึงดีกว่า โอเคเนี่ยทั้งคู่เขาก็ pair อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันหน่อยดีกว่า อันนี้ผมเซตเอาไว้ที่ 70% นะ Google Home Mini แล้วก็Mi Smart Speaker ผมก็เซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่ 70% ลองเล่นกันหน่อยดีกว่านะครับ ลองตัวที่มันเซตอยู่ตอนนี้ก่อน จะเป็นของตัวนี้
Okay.
ก็จะเสียงประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะสลับเป็น Google Home Mini ให้ ว่าจะเสียงประมาณไหนนะผม แล้วเสียงเบสกับเสียงแหลมเนี่ยผมเซตเอาไว้เป็น default หมดเลยนะครับ ของทั้งคู่เลย คือไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะ โอเคจำเสียงนี้ไว้นะ โอเค ผมไปสลับ connection กลายเป็นของตัว Google Home Mini มาแล้ว ลองดูกันหน่อยดีกว่า 70% เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว อันนี้ลำโพงผมแตกแล้วมั้งเนี่ย เสียงไม่เป็นอย่างงี้ อันนี้คือเสียงลำโพงแตกแน่ๆ ตายแล้วโคตรสวยเลย ให้ตายเถอะ โอเค เดี๋ยวผมขอลองไปปรับแต่งแก้ไขลำโพงผมดูกันดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะ ลืมไปว่ามี 10T Pro เนี่ยมันมีแบบฟังก์ชัน 2 หน้าจอด้วยนะครับผม โอเคได้แล้ว คือเหมือนกับว่ามันสัญญาณไม่เชื่อมต่อกันนะครับ คือเราเล่นจากตัวMi Box อะแล้วเหมือนกับว่าสัญญาณ bluetooth มันไปไม่ดีนะครับผมก็ลองยกเลิกการเชื่อมต่อ แล้วก็มาเชื่อมต่อผ่านเจ้าตัว Google Home Mini อย่างเดียวนะ ผ่านมือถืออันนี้คือผม cast เพลงจากมือถือไปนะ โอเคจะหายหมดเลยนึกว่าลำโพงแตกไปแล้วนะครับผม ก็น่าจะเป็นเรื่องการเชื่อมต่อนะครับที่มันไม่เสถียรเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปหา solution ที่มันดีกว่านี้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผม อาจจะเป็นแบบสเตอริโอก็ได้ เสียงยังอยู่ดีนะครับผมเดี๋ยวไปลองให้ดู นึกว่าจะหายไปแล้ว โอ้โห นี่มา ลดเสียงเฮ้ยชุบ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 เพิ่มเสียง โอเค ยังได้อยู่ครับผม แม่เกือบไปแล้วครับ มาไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย